สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโรคยอดฮิตในแม่พันธุ์สุกรกันนะคะ โรคยอดฮิตที่ว่านี้คือโรคพาโวไวรัสค่ะ โรคพาโวไวรัส เกิดจากการติดเชื้อพาโวไวรัสสามารถพบได้โดยทั่วไป เนื่องจากเชื้อพาโวไวรัสสามารถทนความเป็นกรดด่างและยาฆ่าเชื้อ ยากต่อการกำจัดโรคให้หมดไป โรคนี้ก่อให้เกิดความเสียหายในแม่พันธุ์สุกรที่มีการตั้งท้อง ปัญหาที่พบคือมีการกลับสัตว์ท้องเทียม แท้งลูก ลักษณะการเกิดโรคนะคะ หากติดเชื้อในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วันแรกของการตั้งครรภ์ จะทำให้ตัวอ่อนตายหมดและถูกดูดซึมกลับเข้าไปในมดลูก จะเกิดการกลับสัตว์ หรือที่เรียกว่าท้องลมหรือท้องเทียมค่ะ หากติดเชื้อในช่วงที่ สามสิบถึงเจ็ดสิบ วันของการตั้งครรภ์ ซึ่งตัวอ่อนจะตายในระยะที่แตกต่างกัน เนื่องจากติดเชื้อผ่านสายรกของตัวอ่อน ตัวอ่อนที่ตายนะคะ จะถูกดูดซึมกลับเข้าไปในมดลูก เหลือสภาพเป็นมัมมี่ที่ขนาดต่างๆค่ะ หรืออาจจะมีบางส่วนคลอดร่วมกับลูกที่มีชีวิตค่ะ หากติดเชื้อในช่วง เจ็ดสิบ วันแรก ลูกสุกรส่วนมากจะมีชีวิตรอดนะคะ เพราะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้เองแล้วค่ะ การรักษาและการควบคุมโรคนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะทำการฉีดวัคซีนให้แม่สุกรสาวก่อนนำไปผสมพันธุ์อย่างน้อย สอง สัปดาห์ค่ะ โดยการฉีดวัคซีน สอง ครั้งเพื่อให้ผลดีที่สุด คือฉีดครั้งแรกเมื่อแม่สุกรอายุได้ เจ็ด เดือน ครั้งที่สอง ฉีดห่างจากเข็มแรกอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน จะทำให้แม่สุกรมีภูมิคุ้มกันดีกว่าฉีดเข็มเดียวนะคะ ข้อที่สองนะคะนำแม่สุกรสาวไปขังอยู่ใกล้กับแม่สุกรนาง เพื่อให้ติดเชื้อตามธรรมชาติ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันก่อนที่จะนำไปผสมพันธุ์ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับโรคพาโวไวรัสโรคยอดฮิตในแม่สุกร หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เลี้ยงแม่พันธุ์สุกรทุกท่านนะคะ การป้องกันที่ดีคือการฉีดวัคซีน ป้องกันล่วงหน้าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลังนะคะ การป้องกันดีกว่าแก้เสมอค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย